เออที่
สู้กันอยู่สู้กันอยู่
ถือว่า สู้กันอยู่
เมื่อกี้สู้แล้วเหรอ
ใช่
อ่ะ
สู้แล้วอ่ะโอเคเกมที่สองค่ะ
เกมที่สองของเรา
เราจะเป็นมีเพลงให้ฟังแล้วก็ช่วยกันตอบว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะคะมีทั้งหมด10ข้อต้องทายให้ได้8ใน10
โอเค ใช่ หลายคนอาจจะยังแบบงงๆอยู่เราจะเกมนี้มันชื่อว่า Hey Siri
อ่า
นะฮะ เพลงจะมาเป็นในรูปแบบของการพูดโดย Siri นะฮะเดี๋ยวมีเพลงนึงให้ซ้อมใช่
monotone เลย
อ่ะ
ไหมลองดูก่อนว่าเพลงนี้เพลงอะไรนะครับอ่ะขอเพลงซ้อมหน่อยฮะ
ครับ
คืนนี้ออกไหม ถ้าหากเธอเหงายินดีผมเข้าใจ พร้อมจะทำให้ทุกอย่างเพื่อให้เธอได้ลืมเรื่องเขาเ
ตอบได้ไหม
ยากป่ะ
ธอได้ออกจากการเป็นเพื่อนกัน
เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองให้พี่สิงห์ตอบถ้าพี่สิงห์
ฉันก็โอเค
อ่ะ
ตอบผิดผมจะเดินออกตรงนั้นเลย
คืนนี้ออก
<laughs> สิงโตครับเพลงอะไรครับ
ผมจำชื่อเพลงไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าเพลงเขา
เอางี้
อ่ะ
คำแรกที่พี่ได้ยินคือคำว่าอะไร
คืนนี้ออกไหม แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นั้นเลย
อ่ะ
ไม่มีคำที่มันดูสวยหรูกว่านี้
แฟนๆครับเพลงนี้ชื่ออะไรครับ1 2 3
คืนนี้ออกไหม
โอ
ครับ
เพลงของคริสนะคะ
เคประมาณนี้โอเคครับ
อันนี้คือซ้อม
อันนี้คือซ้อม
สอง
ผมว่าของจริงยากกว่านี้เยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าฟังแล้วรู้ก็คือกดได้เลยแล้วก็ตอบได้เลยเนาะเรา
โอเค
โอเค
มีเวลาให้อีก30วิของแต่ละเพลง
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันไม่ต้องติดกัน
โอเคครับ
ซึ่งเราจะมีโจทย์ทั้งหมดเนี่ย10
ใช่ค่ะ
ข้อนะฮะถ้าเกิดทำได้8
ครับ
ข้อ
ถือว่า mission ผ่าน
ถือว่าผ่าน แต่ว่าระหว่างพอจบสิพูดปุ๊บเนี่ยมีให้30 วิในการที่คิดที่จะตอบ
ใช่แต่ถ้าตอบได้ระหว่างที่สิริพูดก็ได้เลยนะ
นะครับ ก็ได้เลยโอเคครับบางทีขึ้นมา3ประโยคอาจจะตอบได้เลยก็ได้
ใช่
โอเค
ความหวังน่าจะอยู่ที่คริสแล้วแหละตอนนี้พี่มินว่า
พี่ครับในเมื่อถ้าเพลงตัวเองผมยังจำชื่อเต็มยังไม่ได้
ไม่เมื่อกี้สิงโตแกล้งพี่มินรู้อะ
เฮ้ยแต่เราดู
ไม่แกล้งด้วยหันหน้าไปไม่แกล้ง
แต่เราดูจากรายชื่อเพลงเราว่า2คนนี้ตอบได้
ใช่
เก่าพอสมควร
มาเฮ้ย
ผม13
13นี่น่าจะเกิดใหม่ๆเลยเนาะ
พวกผมสองคนเกิดมาก็4EVE เลย
เอ้ย อ่ะโอเคพร้อม
นั่นแหละ
แม้หน้าพวกเราจะ
นะ
โฟคิง
โฟคิง มา
มาไปเลยครับ
สิริมา
เริ่มต้นเพลงแรกครับ
เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเขามากกว่าไหมตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรัก บอกอย่างนี้ได้ไงอย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลย
อะไรสู้ๆเหรอ
สองรัก
โอ้
เฮ้
ย
ย
เห็นไหมเห็นไหม
งา
ของจริง
มองภาพจากข้างบนนะ
เฮ้ยเราเด็กใหม่ไง
อ๋อ
เราเด็กใหม่
ไม่ก็เด็กใหม่
เอ๊ะ หรือทีมพิทยาเราจะลองไม่เล่นก่อนไหมแล้วให้เขาเล่นก่อนไหมลองไหมลองไหม
ลองไหม
ลองไหมลองไหม
เมื่อกี้หันไปอ่ะเห็นแฟนๆแบบส่งสู้ๆเต็มเลย สู้ๆอ่ะ
อ่ะ สิริมาค่ะ
มา
ใกล้เกินจะไม่คิดไกลใกล้เกินที่จะห้ามใจคน
ใกล้เกินเจมินาย
ถูกต้อง เฮ้ย สุดยอดว่ะ
นั่นดูนะพี่สิงห์
คำแรกมันมาแล้ว
คำแรกมันมาคำแรกมันมา
อ่ะโอเคอุ๊ย
อ่ะผ่านไป 2ข้อแล้วนะครับ
รวดเร็วสุดๆนี่ยังไม่ต้องจับเวลาเลยนะอ่ะไปต่อ
ข้อต่อไปครับ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหาอาวอนไฟยู
กล้องก็ซูมหน้าสิงโตใช่
อ่ะ
เอาเป็นแฟนหนึ่งที
ทีละอย่างพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอ้โห เอาอะไรโอ้โหต้นฉบับเขาร้องแบบ
อันนี้คือเพลงอะไรผมยังไม่รู้เลยครับ
ซ่อน
Ghost
ฮะ
โก้คืออะไร
ชื่อเพลงไม่ใช่ชื่อ Ghost เหรอครับ
ซ่อนไม่หา
ใช่ชื่อเพลงชื่อ Ghost ชื่อเพลงภาษาอังกฤษชื่อ Ghost
ไม่ชื่อเพลงอ่ะคือซ่อนไม่หา
ภาษาอังกฤษ
อ๋อชื่อโกสเหรออ๋อ
ไม่อย่างคือ
กี่ข้อนะฮะไปข้อต่อไปข้อที่5ครับ
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจยอมจำลาแม้ว่ารัก
ยอมจำนนกับคนไม่มีใจ
จำนน
ของใครครับ
ของนนทนนท์ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ถูกต้อง
นี่คือเขาส่งกับเป็นแบบน้องใหม่อ่ะเพลงใหม่คือตอบได้หมดอย่างรวดเร็วเพลงเก่าเขาจะใช้เวลานานเห็นป่ะแคน
ใช่
เพราะว่าท่อนฮุกเขาพูดคำว่าจำนนไป5 รอบแล้วฮะใช่
อ่ะพี่คิดพี่สิงห์สลับไปอยู่ฝั่งนู้น
อ่ะ
โอเคครับ
บ้างเพราะว่าเหมือนฝั่งนู้นไม่เห็นเราสองคนเลยสลับกันนิดนึงนะคะอ่ะมา
มา ข้อต่อไปครับมาเลยฮะ
ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจโอเอ 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายหลักคือ Love to make you smile แค่เธอเรียกหาจะไป
ชอบพี่สิงโตตอนนี้ สุด
on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
ๆเพลงของเรา เพลงอุ้ยเพลงโฟร์ถูกชื่อเพลงว่า
มันมีอยู่ใน
เวลาเลือกตั้งเวลาเลือกตั้ง
เทคะแนนเทคะแนน
ถูกต้องเลยเพลงคะแนนแผ่นดิน
ผมบอกเลยว่าถึงผมจะเป็นเด็กใหม่แต่ผมเลี้ยงพูดพรายครับ เวลาจะแข่งอะไรจะมีพรายกระซิบ แต่บางทีก็รู้สึกว่าไม่กระซิบเท่าไหร่
ช่วยกันเล่นสุดตัวเพราะฉะนั้นถูกนะคะอุ้ยสงสัยจะได้เต็มนะแคน
อ่ะ ผ่านไปแล้ว6 ข้ออ่ะไปข้อต่อไปครับมาเลยฮะ
อ่ะ
แค่เรารู้กันดีแค่เพียงในใจสองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอมันเกินกว่ารักมันมากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เรา
ความลับในใจครับ
ถูกต้องครับผม
ทำไมผมฟังสิริไม่ออกเลยวะ
อันนี้คือเพลงอะไร
อันนี้คือเพลงอะไรเอ่ย
อันนี้คือเพลงอะไร
ทำไมเขาบอกว่าทำไมเขาฟังซีดีไม่ออกคำถามที่ผมมีกับหัวตัวเองคือทำไมจำชื่อเพลงไหนไม่ได้เลย
เฮ้ยผ่านไปแล้ว7ข้อแล้วเหลืออีก3ข้อเอง
เฮ้ยได้เราไหวอยู่แล้วชิว
อุ้ยอีกข้อเดียวก็ชนะแล้วนะเนี่ย
ข้อต่อไปนี่เพลงฮิตเลยข้อต่อไปเนี่ย
อ่ะ
มาครับ
ติดเธอไม่ไหวติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
อุ้ย
เฉลยพร้อมท่า
ติดฝนครับ
เดี๋ยวเฉลยพร้อมท่าด้วยเหรอ
เออ พร้อมท่าเลย
หมายถึงให้คริสทำหรือแคนทำ <laughs> ติดฝนพิซซี่นะคะถูกค่
ถูกต้องฮ
ครับ
ะ
ะ
เฮ้ย
ข้อต่อไปอุ้ยอันนี้ก็
จริงๆนี่คือ mission ผ่านละแต่เราทดสอบความเก่ง
ได้
จะได้เต็มด้วย
ของสองคนนี้ต่อนะคะ
ได้เลย
อันนี้ก็ใช้ได้อยู่เพลงดังอยู่นะ ต้องรู้แหละมาเลยฮะ
ในคืนแสงจันทร์ส่องระยิบตาดวงดาราดั่งดวงตา
อุ้ยแต่ชื่อเพลงนี้ยาวมาก
งานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวง
งานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวง
โอ้ย อ๋อสิงโตพี่รู้ละหรือว่าอยู่ชอบชื่อเพลงที่ยาวๆวะ
เรามีความทรงจำกับเพลงนี้ฮะ
โอ้
ไม่โทษ
ไม่
ไงอ่ะ
คำตอบอยู่ที่กับความลับในใจความทรงจำเยอะกว่า
ที่จำเพลงนี้ได้เพราะผมถูกบังคับขึ้นสลิงฮะ
อ๋
ผมเลยจำได้
อ๋อ
อ
ครับ
อ่ะข้อสุดท้ายครับ มาครับ
เดินทางไกลเท่าไรก็ยืนที่เก่าใจมันไม่เคยลืมภาพเราฉันยังทำได้เพียงมองที่ดาวดวงเดิมคิดถึงวันดีๆที่มีกับเธอ
เพลงไงครับ
อืม
ดาวเดิมครับ
ของใครเอ่ย
แป๊บนึงสิ
เขาส่งกระแสจิตมาแล้วณนนท์กรภัทรครับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นถูกหมดเล
พี่ ค วามจำผมอะ
ย
เท่าหางอึ่ง
เขาหางอึ่ง
ไม่แล้วคุณไปถ่ายรูปในคอนเสิร์ตน้อง
ใช่ แล้วก็นั่งถ่ายไปแล้วก็
อืม
เพลงเพราะดีแต่ไม่รู้ว่าใครร้อง <laughs> นนท์ร้องอยู่ตรงนั้นนะ
เพราะฉะนั้นคริสกับสิงห์นี่ได้ไปทั้งหมด10ข้อ10คะแนน
ช่วยไปครึ่งนึงแล้ว
ใครช่วย
ต้องขอบคุณ
แฟนด้วย
และเราโชคดีมากเลยที่เกมนี้เราให้เขาเล่นด้วยกัน
ใช่
ลองไม่ได้เล่นด้วยกันดูสิไม่น่าจะจบ
บ้าต่อให้ไม่ได้ด้วยกันอ่ะผมก็มีพรายกระซิบ
โอ้ใช่
แต่บางทีเขาก็ไม่กระซิบเขายังไงนะ
ตะโกน
อุ้ยแต่ต้องบอกว่าทีมภรรยาเก่งมากนะเขาตอบได้ทุกเพลงเลยนะแค่สิริขึ้นมานิดนึง
ทุกเพลงเลย ใช่
ใช
แต่
่
มาแล้วอ่ะ
ผมว่ามีคำถามที่ติดอยู่แล้วในเกมที่แล้วแล้วครับ
ครับยังไงครับ
ใครที่เป็นเมนพี่ออฟกับเมนพี่นิวด้วยตอบได้ไหมครับเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ตอบได้ทุกข้อไหมครับเมื่อกี้ จริงเหรอได้เมื่อกี้คือขิงมากนะ
ไม่แต่ว่าสิงโต้
ได
ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราให้พี่นุกที่เป็นทีม G MMTV test ก่อน
พี่นุ๊กเป็นไงบ้าง
พี่นุกก็ตอบผิดหมดเลย
โอ้
เพราะนั่นมันยากจริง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 นะคะอ่ะ
เออ อ่ะ โอเคผ่านไปแล้ว2 mission นะฮะ mission ต่อไปเดี๋ยวชวนแฟนๆขึ้นมาเล่นด้วยดีกว่า
ครับ
ใช่
มาเลย
เดี๋ยวให้น้องๆจับ